เดี๋ยวให้คุณพาไปดูเรื่องของการบริหารผักตบชวา นี่เรื่องน้ำต้องยกให้คุณเลยคุณเจต
ครับผม
ค่ะก็ทางด้านของจังหวัดพิษณุโลกเองนะคะ
อ่ะผักตบ
มีการบริหารกิจกรรมแก้ไขผักตบชวาใช่ไหมคุณในพื้นที่ของระดับจังหวัดด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะก็ที่จังหวัดพิษณุโลกเองนะฮะก็หลายภาคส่วนเขาระดมกำลังการแก้ไขปัญหานี้นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่บริเวณคลองอีโอ่งคลองสะโครดหมู่ 6 ที่ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกใกล้ๆสถานีของเรานี่เองครับ ที่ทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับเขาบูรณาการกับหลายหน่วยงานครับร่วมกันแก้ไขปัญหาผักตบชวานะฮะก็มีการร่วมกันขุดรอกคลองเก็บขยะวัชพืชในพื้นที่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับทางนี้ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยก็ ลงมาดูเรื่องนี้นะฮะพร้อมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกอีก2ท่านด้วยครับ
ค่ะพื้นที่ตรงนี้นี่หลังพื้นที่ของดิฉันพอดีเลยนะ เขาบอกว่าการที่ร่วมกันในครั้งนี้เนี่ยมีจิตอาสา 904 จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหัวรอกว่า 400 คนเข้าร่วมในกิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะเป็นการดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของถ้าเอาผักตบชวาออกแบบนี้ทางเดินน้ำก็จะสะดวกแล้วน้ำก็จะสามารถใช้งานได้ด้วยนะคะ
ครับ